สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 30 พฤษภาคม ปี 67 นะครับ วันนี้จะวางแนวทางฮานอยให้คอฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะ หลังจากช่วงเช้าลงแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ คือ สรุปโค้งสุดท้ายทุกสำนักนะครับเนาะ ใครขาดตกคลิปไหนก็ไปดูได้เลย ในช่องบ่าวสารคามนะครับ นี่ก็มาที่คอฮานอยนะครับ ฮานอยวันนี้ก็วันพฤหัสนะครับเนาะ อีก 2 วันก็เป็นพฤหัส ศุกร์ เสาร์ก็เป็นรัฐบาลไทยนะครับ ศึกใหญ่ศึกเงินแสน ใครยังไม่มีแนวทางก็ ใครยังไม่มีเลขลงทุนก็ไปหาดูในคลิปที่ลงให้เมื่อเช้าได้นะครับเนาะ ถ้ามีแล้วก็ไม่เป็นไรครับเนาะ ก็ข้ามไป มาคอฮานอยนะครับ ก็ดูผลเมื่อวานก่อนนะครับเนาะ เมื่อวาน รอบ 5 โมงนะครับ สองตัวล่าง 80 สามตัวบนก็ 055 นะครับ 80 กับ 055 เริ่มเปิดหัวมาก็เบิ้ลเลยนะครับเนาะ 80 เราไม่มีนะครับเนาะ เรามีแต่ 81 เกินไปแต้มหนึ่งนะครับ 55 เราก็ไม่มีนะครับเนาะ เลขเบิ้ลเราไม่ต้องพูดถึงนะครับ เลขเบิ้ลเรา เราไม่ชอบเลขเบิ้ลนะครับเนาะ เริ่มต้นมาก็ใจไม่ดีนะครับเนาะ พี่เขาเบิ้ลต้อนรับเลย แล้วก็มารอบ 6 โมงนะครับ สองตัวล่าง 14 สามตัวบนก็ 031 นะครับเนาะ ก็ 1314 นะครับ พูดง่ายๆ 1314 ของเราก็ไม่มีนะครับเนาะ เสียดายมาก ของเรามี 5115 ขาดขาดเกินเกินๆ นะครับเนาะ 80 เราก็ออก 81 เกินไปแต้มหนึ่ง เขา 1441 แล้วก็เป็น 1551 แทน เสียดาย เฉียดไปเฉียดมานะครับ ก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับ ทุ่มหนึ่ง หรือ VIP ที่หลายคนเรียกกัน สองตัวล่างก็ 18 นะครับ สามตัวบนก็ 933 ก็เบิ้ลอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ เบิ้ลเปิดหัวแล้วก็ปิดท้ายด้วย เบิ้ลไม่ต้องพูดถึงนะครับ ของเราไม่มีแน่นอนนะครับเนาะ 18 เราก็ได้ไปเด้งหนึ่งแล้วเป็นตัวกลับ 1881 ก็วันนี้ลงแนวทางให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ ใครชอบก็ไปลงทุนได้เลย สำหรับคอฮานอยนะครับ ช่วงนี้กระท่อนกระแท่นนะครับเนาะ คอฮานอย วันนี้วันที่ 30 ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับเนาะ วันที่ 30 วันนี้วันพฤหัสแล้ว อีก 2 วันศึกเงินแสนก็จะมา รอลุ้นนะครับเนาะ ขันส่วนคนศึกใหญ่ บางคนเขาก็ลุ้นศึกใหญ่อย่างเดียวนะครับ ศึกใหญ่ศึกเงินแสนอย่างเดียวเลย บางคนก็ศึกเล็กอย่างเดียวนะครับ ศึกใหญ่ไม่ยุ่งนะครับเนาะ บางคนบอกซื้อยากประมาณนี้ แต่บ่าวสารคามได้หมดนะครับ คนชอบเสี่ยงโชคนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นนอยลาวไทยได้หมด ก็วันนี้ใครสะดวกจดไว้นะครับเนาะ สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ วันนี้เด่น 5 เด่น 1 นะครับ เด่น 5 เด่น 1 จับคู่นะครับ 10 12 16 51 52 56 60 62 ทวนอีกครั้งนะครับ แนวทางฮานอยวันนี้ เด่น 5 เด่น 1 นะครับ จับคู่ 10 12 16 51 52 56 60 62 นะครับ 8 คู่ 8 คู่นี้ก็ให้เน้นไปที่ 56 นะครับ แล้วก็ 51 16 56 51 16 เป็น 3 คู่นี้ เป็นคู่เน้นนะครับเนาะ ก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับ ก็มีลุ้น 4 ชุดเหมือนเดิม ก็มี 256 251 216 260 4 ชุด 4 ชุดนี้ให้เน้นไปที่ 256 251 แล้วก็ 216 นะครับ เน้นให้ 3 ชุด ชุด 3 ตัว ก็ชุดเดียวกันนะครับ กับชุด 2 ตัว ชุดเดียวกันแค่หลักร้อยมาใส่แค่นั้นนะครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับ สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ หวังว่าไม่เบิ้ลเหมือนเมื่อวานนะครับเนาะ วันเบิ้ลทั้งรอบแรก เปิดหัวแล้วก็ปิดท้ายเลย ก็ได้ไปเด้งหนึ่งมาปลอบใจนะครับเนาะ เหมือนเมื่อวานซืนก็ได้เด้งหนึ่งมาปลอบใจ กระท่อนกระแท่นนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยต่อเนื่องเลย ตัวเน้นก็ไม่ทำงานนะครับ ช่วงนี้ ห่างหายไปนานมากเลย ชุดเน้น ลำพังไม่เบิ้ลก็ลำบากครับเนาะ พี่เขาเบิ้ลเล่นเบิ้ลสองรอบเลยก็ไม่ไหวนะครับเนาะ ไม่ไหว วันนี้ก็ลุ้นครับเนาะว่าพี่บอกว่าพี่เขาอย่าเบิ้ลนะครับเนาะ ก็วันนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคนงบน้อย อยากลุ้นกับเขา แต่งบน้อยก็ตัวเน้นนะครับ ที่ผมเน้นให้แต่ละวัน วันละ 3 คู่นะครับ วันนี้มี 56 51 แล้วก็ 16 นะครับ ชอบที่สุดเลย 56 51 16 3คู่นี้ ใครชอบเหมือนผมก็จัดไปเลยนะครับเนาะใครชอบเหมือนผม แต่ถ้าไม่ชอบชอบคู่อื่นไปจัดได้เลยนะครับเนาะชอบคู่อื่น ไปเลือกเอาได้เลยนะครับคู่ที่เหลือ ชอบ52มากกว่า62มากกว่า ก็จัดไปนะครับเนาะไม่ว่ากัน10ก็มีนะครับเนาะ10ก็ออกบ่อยนะครับเนาะมีเรื่อยๆให้เห็นอยู่10ถ้าเป็นรัฐบาลไทยไม่มีใครกล้าซื้อนะครับว่า10 10กับ13ไม่มีใครกล้าซื้อ แต่ใช้ไม่ได้กับฮานอยนะครับเนาะฮานอยออกแต่พุทธตะพือนะครับ10 13 31ออกมั่วหมดนะครับเนาะ ฮานอยมีเห็นอยู่บ่อยนะครับเนาะ แต่รัฐบาลไทยกล้าพูดเลยว่าไม่มีใครกล้าซื้อ10 13เขาบอกว่าเป็นเลขออกยากประมาณนี้นะครับเนาะ แต่ฮานอยไม่สนนะครับ ออกเคยออกบ่อยนะครับเนาะ10ตัวเน้นด้วยนะครับเคยได้มาแล้ว ก็ครบถ้วนนะครับเนาะแนวทาง ใครชอบก็จัดนะครับเนาะจัดไปเลยแต่ถ้าไม่มีใครชอบก็ข้ามไปนะครับชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม รอวันต่อไปนะครับ ฮานอยมีทุกวันนะครับเนาะไม่ต้องใจร้อนก็ได้ วันไหนถูกตาถูกใจค่อยลงทุนนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะออกตัวที่เราไม่ค่อยชอบนะครับเนาะ ลองสังเกตดูนะครับตัวที่เราชอบจะไม่ค่อยมาสักเท่าไหร่ นานๆจะมาทีประมาณนี้ ตัวที่เราชอบเนี่ย ส่วนตัวไม่ชอบจะมาอยู่ให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับประมาณนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ